พระสมเด็จหลังรูปเหมือนฉลองอายุ แปดสิบเก้า ปี หลวงพ่อเต๋ คงทอง วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก พระสมเด็จหลวงพ่อเต๋รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าบูชามากๆ เพราะมีเนื้อหามวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมาย อาทิเช่น มวลสารที่เหลือจากการสร้างพระสมเด็จ ผงวิเศษ ห้า ประการ จารแล้วลบบนกระดานชนวน พระทวารวดีดอนตูม เกศาหลวงพ่อเต๋ แร่และผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มากมาย เช่น ผงเก่าที่ใช้เป็นมวลสารสร้างกุมารทอง แป้งเจิมกุมารทอง เป็นต้น พระสมเด็จหลวงพ่อเต๋องค์นี้สภาพสวยมาก สวยเดิมๆ พระไม่เคยใช้มาเลยนะคะ เก็บอย่างดี บูชาเด่นด้านทำมาค้าขาย ช่วยให้ค้าขายดี เรียกลูกค้า เสริมโชคลาภโภคทรัพย์ มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง พระสมเด็จหลวงพ่อเต๋สร้างน้อย ไม่ค่อยได้พบเจอ ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ